สำหรับบรรยากาศเรื่องราวของการลงทุนในตลาดอนุพันธ์กันบ้างค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะได้ตรวจสอบกันทั้งใน Gold Future แล้วก็ Set 50 Index Future ด้วยนะคะจากทางด้านของคุณฐิภา
ค่ะ
นววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก YLG Bullion and Future ค่ะ สวัสดีค่ะคุณมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กลยุทธ์การลงทุนใน Gold Future สัปดาห์นี้นี่มองไปในทิศทางไหนคะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังมองว่าตัวราคาทองคำยังจะขยับอยู่ในกรอบอยู่นะคะ โดยที่แนวรับอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
1,240 เหรียญค่ะ ส่วนแนวต้านนะคะ ในคืนนี้เองมีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ 1,267 เหรียญเป็นแนวต้านแรก
ค่ะ
ส่วนอีกแนวต้านหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านสัปดาห์อยู่ที่บริเวณ 1,280 เหรียญค่ะ
อันนี้เป็นแนวต้านสำหรับคืนนี้
ค่ะ
1,267 แล้วก็ถัดไป 1,280
1,280 ค่ะถือว่าเป็นแนวต้านสำหรับสัปดาห์ด้วยค่ะ แล้วก็โดยรวมนะคะ แรงซื้อของกองทุนต่างๆ ยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยที่สัปดาห์ที่แล้ว SPDR มีการซื้อเข้ามาสุทธิอยู่ที่ระดับประมาณ 1.8 ตันค่ะ ทำให้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ยังเป็นสุทธิในการซื้ออยู่ดี จะเห็นได้ว่าในช่วงต้นปีแรกแรงขายยังมีนะคะจากกองทุนอย่าง SPDR แต่ในช่วงประมาณเดือนกว่าๆที่ผ่านมาตั้งแต่ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาอยู่ที่ระดับประมาณสัก 1,200 ต้นๆ ก็เริ่มมีแรงทยอยกลับมาซื้อจากกลุ่มนักลงทุนค่ะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าทิศทางของราคาทองคำเนี่ยพอลดลงมาต่ำก็มีแรงช้อนซื้อนะคะ แต่ในมุมมองหนึ่งค่ะ ถ้ามองไปเกี่ยวกับปัจจัยเศรษฐกิจโลกที่กำลังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องตอนนี้ มันถือว่าเป็นกรอบที่ค่อนข้างจำกัดต่อทิศทางของราคาทองคำในอนาคตด้วยหรือเปล่าอะคะ
ค่ะ ถือว่าเหมือนกันนะคะ อย่างในสัปดาห์นี้นะคะ ข่าวที่เราจะตามของฝั่งสหรัฐเองก็มีไม่มากนะคะ
ค่ะ
โดยที่ไฮไลท์เรายังให้ไว้วันพฤหัสนี้นะคะ ก็คือจะมีการประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็คืออยากจะให้ดูในสัปดาห์หน้า เพราะว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐค่ะ ซึ่งก็คาดว่านะคะ อาจจะมีการลดขนาดวงเงินอีก 10,000 ล้านเหรียญนะคะซึ่งถ้ามีการลดวงเงินจริง
ค่ะ
จะถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่ยังกดดันตัวราคาทองคำให้สามารถปรับตัวลดลงต่อได้อีกนี้ค่ะ
ค่ะ
สมมุติว่าคืนนี้เนี่ยผ่าน 1,267 ไปได้จริงๆค่ะนักลงทุนนี้ควรจะทำไงคะลองต่อเลยไหมคะ
คือมองว่าการขึ้นไปของราคาทองคำยังเป็นการขึ้นในระยะสั้นนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าเรามองภาพใหญ่ที่เป็นเศรษฐกิจของสหรัฐจะเห็นได้ว่าตัววงเงินของตัว
ค่ะ
QE มีการโดนปรับลดลงมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ต้นปี และแนวโน้มจะเป็นอย่างนี้จนถึงสิ้นปีนะคะ ดังนั้นเองทุกครั้งที่มีการปรับลดตัววงเงิน QE ก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่ยังจะกดดันตัวราคาทองคำให้ปรับตัวลดลงดังนั้นการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำในรอบนี้เรายังมองว่าเป็นการปรับตัวขึ้นในระยะสั้นเท่านั้นค่ะ
ค่ะ จากการประเมินนี่นะคะ ส่วนหนึ่งแล้วราคาทองคำนั้นก็จะไปผูกติดกับตัวเลขเศรษฐกิจในฝากฝั่งของยุโรปนะคะ ตอนนี้เริ่มมีการปรับลดเป้าในส่วนของอัตราเงินเฟ้อลงมา การปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมา ตรงนี้มันจะสะท้อนกับทิศทางของราคาทองคำอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็คือจะเห็นได้ว่าจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ทาง ECB เองมีมตินะคะ ก็คือว่าลดนโยบายดอกเบี้ยลงจาก 0.25 อยู่ที่ระดับ 0.15 นะคะ นอกเหนือจากนี้ยังเป็นธนาคารกลางของโลกแห่งแรกด้วยนะคะ ที่มีการลด
ค่ะ
deposit rate หรือว่าดอกเบี้ยเงินฝากจากที่ระดับ 0% เป็นติดลบ 0.1% อันนี้เนี่ยค่ะก็คือส่งผลระยะสั้นกับตัวราคาทองคำจะเห็นได้ว่าตัวราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
แต่โดยรวมมันนะคะ คือเรามองว่าการขึ้นมาของราคาทองคำในรอบนี้ยังค่อนข้างจำกัดค่ะ
ค่ะจากการมองทิศทางในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วก็มองจากการประเมินของนักลงทุนที่อาจจะมีการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยเห็นราคาต่ำๆแบบนี้การวางแผนการลงทุนระยะกลางถึงยาวเนี่ยสามารถที่จะทยอยซื้อสะสมหรือว่าจะมีวิธีการอย่างไรที่จะสร้างผลกำไรได้บ้างไหมคะ
ค่ะอย่างถ้านักลงทุนระยะสั้นนะคะยังแนะนำให้ลงทุนตามกรอบค่ะแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวที่มองไปในลักษณะของการทยอยสะสมนะคะแนะนำว่าจุดที่เข้าทยอยสะสมควรจะต่ำกว่า
ค่ะ
1,240 เหรียญค่ะ
อืม
ค่ะไปมองกันที่ Set 50 Index Future กันบ้างค่ะบรรยากาศการซื้อขายในวันนี้เนี่ยนะคะก็ยังถือว่ามีกรอบค่อนข้างจำกัดหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นมาแรงเลยทีเดียวเราประเมินทิศทางของการลงทุนใน Set 50 Index Future อย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับตัว Set 50 เองนะคะจะเห็นได้ว่า สำหรับเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็คือว่ามีการปิดในการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะเหมือนกันกับไอตัวตลาด Set 50 เองค่ะอย่างรอบนี้เรามองว่าวันพรุ่งนี้นะคะแนวรับจะอยู่ที่บริเวณ 974 จุดค่ะส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,003 จุดและ 1,010 จุดค่ะโดยรวมนะคะก็คือว่าในก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่ามีปัญหาภายในประเทศเองนะคะแต่หลังจากที่ทางคสช.ได้มีการเข้ามาดูแลนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีความเชื่อมั่นมากขึ้นกับนักลงทุนนะคะรวมทั้งมีโครงการต่างๆที่กำลังจะออกมาในเร็วนี้เลยทำให้เริ่มมีแรงเข้าลงทุนจากกลุ่มทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ค่ะ มองว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปใกล้แนวต้านนี่มากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะโดยรวมยังถือว่ายังมีโอกาสที่จะเห็นนะคะแต่ให้ระวังแรงเทขายทำกำไรระยะสั้นด้วยค่ะ
ค่ะเรามีการประเมินสัญญาณการซื้อขายของนักทุนต่างชาติในกลุ่มของ Set 50 Index Future อย่างไรบ้างคะช่วงนี้
ค่ะก็โดยรวมนะคะก็ถือว่ามีแรงซื้อเข้ามาเหมือนกันโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบใกล้ๆบริเวณ
ค่ะ
1,000 จุดนะคะแล้วก็ 1,010 จุดยังมีอยู่ค่ะ
ค่ะไปมองกันต่อเนี่ยนะคะช่วงนี้จะเห็นได้ว่าทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทที่มันแข็งค่าขึ้นมาในกรอบแบบนี้เนี่ยนะคะมันจะส่งผลต่อการลงทุนในส่วนของ Set 50 หรือว่า Gold Future อย่างไรบ้างไหมคะ
ค่ะก็จะส่งผลกับตัว Gold Future ในทางอ้อมนะคะ
ค่ะ
ตัวค่าเงินบาทเองยิ่งแข็งค่าเท่าไหร่ก็จะส่งผลกับตัวราคาทองนะคะก็คือเพราะว่าราคาทองคำเองเนี่ยจะ ค่าเงินบาทที่เอฟเฟกต์ด้วยเหมือนกันนะคะเราจะเห็นได้จากช่วงที่ผ่านมามีความเชื่อมั่นของนักลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะคะก็เลยได้เห็นแรงการลงทุนกลับเข้ามาเพิ่มขึ้นดังนั้นสิ่งที่ตามมาอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าเงินบาทก็มีการแข็งค่าขึ้นเพราะว่ามีเงินลงทุนเข้ามาในประเทศมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ในตลาดGold Future เองหรือว่า Set 50 Index Future เองเนี่ยนะคะเขาสนใจประเด็นเรื่องของการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินที่แบงก์ชาติบ้านเราแล้วก็ FOMC ที่สหรัฐมากน้อยแค่ไหนคะ
อย่างตอนนี้เองนะคะก็สำหรับทองคำเรายังให้น้ำหนักนะคะของ FOMC ที่จะมีในสัปดาห์หน้าวันที่ 17 และ 18 ที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะ ส่วนทาง Set 50 เหรอคะ
ค่ะสำหรับ SET 50 เองนะคะก็คือการประชุมในประเทศก็ยังต้องติดตามค่ะ
ค่ะมาขอสอบถามกันไปในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนสักนิดนึงแล้วกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีแรงเหวี่ยงพอสมควรเหมือนกันเดี๋ยวแข็งค่าเดี๋ยวอ่อนค่านักลงทุนจำเป็นที่จะต้องมีการมีทำเรื่องของการติดตามความเสี่ยงหรือว่ามีการบริหารความเสี่ยงอย่างไรบ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับตัวอัตราแลกเปลี่ยนเองนะคะจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวขึ้นลงแต่ว่าการปรับตัวขึ้นลงในแต่ละวันนะคะก็ไม่ได้มากนักดังนั้นถ้าเป็นในแง่ของการลงทุนระยะสั้นโดยเฉพาะอย่างกลุ่มที่ลงทุนใน
ค่ะ
Gold Future เองนะคะการลงทุนภายในวันนะคะเรามองว่า ความเสี่ยงตรงนี้ก็อาจจะยังไม่มากนักหรือว่าถ้าเกิดว่าลงทุนระยะสั้นในช่วง2จนถึง3วันเราจะเห็นได้ว่าสัดส่วนของการเปลี่ยนตัวของค่าเงินบาทก็ถือว่าไม่ได้มากนักค่ะ
ค่ะ ค่ะดังนั้นถ้าหากว่ามองในกรอบระยะสั้นๆคงไม่เป็นไรมากมองกรอบระยะยาวนี่ยังสามารถถือสถานะได้ไหมคะสำหรับอัตราแลกเปลี่ยนที่อยู่ในกรอบในลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะคืออันนี้มองในแง่ของนักลงทุนที่ลงทุนในตลาด Gold Futures ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับการลงทุนในตลาด Gold Futures เองนะคะก็ยังอยากจะเน้นกับนักลงทุนนะคะว่าถ้าเป็นในแง่ของการลงทุนระยะยาวตัวราคาทองคำยังมีโอกาสที่จะได้รับการกดดันนะคะจากข่าวต่างๆโดยเฉพาะข่าวของเศรษฐกิจสหรัฐที่ดีขึ้นก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันตัวราคาทองคำให้ปรับตัวลดลงต่อค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะขอคำถามสุดท้ายนะคะสั้นๆค่ะอยากทราบว่านักลงทุนที่ต้องการจะซื้อทองคำแท่งเพื่อสะสมณเวลานี้เนี่ยใช่เวลาที่เราจะเข้าไปทยอยซื้อสะสมทองคำแท่งหรือเปล่าคะ
ค่ะตอนนี้นะคะราคาทองคำเองมีการปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ 1,260 เหรียญค่ะและโดยรวมนะคะถ้าเกิดว่าต้องการจะลงทุนระยะกลางระยะยาวเราแนะนำนะคะว่าให้นักลงทุนรอจังหวะการย่อตัวลงมาโดยที่แนวรับที่น่าจะซื้อนะคะอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
1,240 ลงไปซึ่งถ้าเราคำนวณเป็นเงินบาทเองก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ 19,000 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ